ทำไมช่วงนี้กูนอนไม่หลับ ไอ้เหี้ยตากูมีเป็นหมีเป็นด้าแล้วนะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย เอ้าเพื่อนมึงเป็นไรเนี่ย หน้าตาเป็นของคนไม่ได้นอนไอ้เหี้ยก็โกไม่ได้นอนไงเหี้ย มึงพอจะมีตัวช่วยอะไรไหม โธ่ ถามทุกคนแล้วเพื่อน กูมีตัวช่วย แบบนอน 4 ชั่วโมงเหมือนได้นอน 8 ชั่วโมงอ่ะ กูมี นี่เลย D-NITE ตัวช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับผม ช่วยเสริมสร้าง growth hormone ในขณะหลับ ทำให้หน้าเด็กชะลอวัย แถมยังช่วยฟื้นฟูผิวพรรณด้วยนะครับ นอน 4 ชั่วโมงเหมือนได้นอน 8 ชั่วโมง สารสกัดเข้มข้น 3 เท่านะครับ ปลอดภัย 100% ทานก่อนนอน 2 แคปซูลนะครับผม หาซื้อง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลย ที่ไหนมีหมดเลยตัวนี้ อ่ะ ลองไปกินดูเพื่อน มึงแม่งเพื่อนรักกูเลยว่ะเหี้ย งี้กูก็ต้อง สบายแล้ว กูนอนสบายแล้ว ขอบใจมากเพื่อน